ก็เลยคิดทำเป็นเตาดินขึ้นมาครับอันนั้นฮะเพราะมันจะง่ายในการสานนะครับเราไว้ฮะโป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 ะเรายิ่งใช้มันยิ่งทนนะอันนี้ที่ผมใช้อยู่นะฮะบ้างเอาไปแอบทิ้งในเขตเทศบาลบ้างฮะ มลพิษในใจฮะ ครับเริ่มต้นที่ตัวเราเองวันนี้นะฮะดีกว่ามานั่งโทษคนอื่นนะฮะ สวัสดีครับผมเตนะครับพบกันเช่นเคยฮะทางช่องเอพีช็อปพัทลุงนะครับวันนี้ผมมีกิฟต์ดีๆมาฝากเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมจะนำเสนอเกี่ยวกับการทำเตาเผาขยะนะฮะ เตาดินนะของเราเตาดินคือใช้มา ประมาณ4 ปีแล้วฮะ ก็ยังโอเคอยู่นะครับ ซึ่งเตาดินนี้ มันเป็นเตาที่ ฟันน้อยนะฮะไม่ใช่ไร้ฟันคือฟันน้อยปกติถ้าเราเผากับพื้นดินเนี่ย มันจะฟันต้อง จะมีฟันเยอะบอกว่า ถ้าเราเผากับกองแล้วเผากับพื้นดินฟันจะมีเยอะนะฮะเพราะว่า มันเผาไม่ช้า มันจะเผาไม่ช้าเพราะมันมีความชื้นในดินเยอะฮะผมก็ทำเป็นเตาขึ้นมาเป็นเตาดินขึ้นมา ครั้งแรกก็เกิดความผิดพลาดนิดนึงนะฮะ เดี๋ยวจะอธิบายเพื่อนๆฟัง ครั้งแรกผมใช้ ท่อซีเมนต์นะ ท่อซีเมนต์ความกว้างก็1 เมตรครับสูง50 เซนสองลูกมาซ้อนกันก็เท่ากับ1 เมตรคูณ1 เมตรนะฮะ ครับแล้วก็ใช้3เท่าละ ใช้ อิฐบล็อกมาวางเป็น3เท่าแล้วก็เอา ท่อซีเมนต์วางข้างบน และเชื่อมตะแกรงฮะเชื่อมตะแกรงทีอย่างประมาณนิ้ว ครึ่งประมาณนั้นละสำหรับรองรับขยะแม้มันลงไปข้างล่างฮะ แต่ว่า โอเคครับ การเผานี้ ลงตัวหมดครับแต่มีปัญหาตรงที่ว่า ความร้อนมันสูงเกินนะ ความร้อนมันสูงเกินนะเพราะว่าขยะผมเป็นประมาณ เผาครั้งละประมาณถัง200 ลิตรนะครับ เพราะที่บ้านเป็นร้านค้าคือขยะค่อนข้างเยอะประมาณ 3-4 วันเผาครั้งหนึ่งอาทิตย์หนึ่งประมาณ2 ครั้งประมาณนั้นนะครับแต่ขยะมันเยอะ พอเราเผาฮะ เพราะท่อที่ผมใช้ไม่ใช่เป็นท่อใหญ่ไม่ใช่เป็นท่ออัดแรงฮะเราเป็นท่อซีเมนต์ธรรมดาฮะเป็นท่อบ่อประมาณนั้นฮะ มันก็เกิดการยบยาบขึ้นมาเลย ความร้อนมันสูงความร้อนมันสูงท่อซีเมนต์ก็ร้าวแตกร้าวถ้าไม่มีข้างในนะฮะถ้าไม่มีเหล็ก2 หุ่นอยู่นะฮะแตกหมดแล้วฮะ เผาได้ประมาณ3 ครั้งครับ ก็เลยคิดว่าทำยังไงดีให้มันใช้ได้นาน ก็เลยคิดทำเป็นเตาดินขึ้นมาครับ เตาดินแต่โครงสร้างข้างในก็ ซีเมนต์อะเราไม่ออกครับครับเมื่อปีที่แล้วนะฮะน้องๆนักศึกษานวัตกรนะจากม.ทักษิณครับวิทยาเขตพัทลุงนะครับ เข้ามาที่บ้านนะฮะ พอดีเขาบอกว่าเขา search ดูใน YouTube อะครับ เห็นคลิปผมทำ ปุ๋ยคอนโดฮะ ปุ๋ยคอนโดหมักจากเศษขยะครับ น้องก็มาขอรายละเอียดเกี่ยวกับการทำปุ๋ยหมักคอนโดฮะเราก็ทำโปรเจกต์เกี่ยวกับ ขยะชุมชนพอดีฮะ ก็ตอนแรกมีคนมาติดต่อก่อน เพราะตกลงของผมก็นัดวันมาเข้ามาดูงานที่หลังบ้านผมนี่แหละ หลังบ้าน ก็มาดู เกี่ยวกับการทำปุ๋ยหมักจากเศษขยะ และมาเห็นเตาเผาคือเตาเผาขยะที่เราทำขึ้นมาจากดินน้องก็สนใจ เขาอยากให้ผมเป็นพี่เลี้ยงให้ อยากให้ผมเป็นพี่เลี้ยงให้ในการทำเตาเผาขยะ และก็ไปทำอีกพื้นที่หนึ่งโอเคตรงนั้นผมรับปากว่างานชุมชนเราช่วยเราผมก็เป็นจิตอาสาอยู่แล้วเราช่วยงานในชุมชนอยู่แล้วเราก็รณรงค์เรื่องขยะอยู่แล้วก็มันก็มาลงตัวกันพอดีอะ ก็เลยไปเป็นพี่เลี้ยงให้กับน้องๆนักศึกษาทำเกี่ยวกับเตาเผาขยะฮะ ครับเดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันเลยนะฮะ ครับแรกเริ่มเดิมทีนะฮะเราปักเหล็กเข้าจุดศูนย์กลางก่อนนะฮะ ใช้เหล็กปักเข้าไปจุดศูนย์กลางฮะ จุดศูนย์กลางแล้วก็ ตอกฮะแล้วก็ดึงเชือกนะครับ เราดึงเชือกประมาณ60เซนนะครับทำเป็นวงเวียนครับ วงเวียนวนไปรอบๆนะฮะ วนไปรอบๆมันก็จะได้จุดศูนย์กลางเส้นผ่าศูนย์กลางเมตร 20นะครับ เมตร 20นะครับ จริงๆแล้ววงในมันเข้าแค่1 เมตรนะฮะแต่เราที่บอกว่าเมตร 20เพราะว่ามันเป็นดินข้างละ 10 เซนนะฮะไม้ไผ่อยู่กึ่งกลางนะสองข้างก็รวมเป็น 20 เซนนะครับ
เลยเหลือ 1 เมตรฮะ
พอตอกเสร็จนะฮะเราใช้ไม้ไผ่นะฮะเราใช้ไม้ไผ่เสียบตรง ข้างๆนะเพราะว่าดินมันแข็งครับเราใช้แฉลงนะฮะ นำก่อนนะใช้สมอบกนำก่อนใช้ก้อนปอนตอกครับ ไม้ไผ่ที่จะเอามาทำเสานะรอบๆเนี่ยฮะรอบๆวงกลมนะครับเราใช้ประมาณความสูงประมาณเมตร 20นะตัดมาเมตร 20ก่อนนะครับและเราใช้ขี้นะฮะให้ลงขี้นะฮะจำไว้9 11 13 15อะไรประมาณนั้นฮะเพราะมันจะง่ายในการสานนะครับเราจะสานง่ายถ้าลงคู่นี่มันไปไม่ได้นะฮะแล้ว ส่วนที่ผมใช้นี่ใช้11นะฮะใช้ไม้ไผ่ที่เป็นเสา11อันนะฮะแล้วเราก็ เริ่มสานขึ้นมาเลยนะตอกปักหลักเสร็จแล้วก็เริ่มสานขึ้นมาเรื่อยๆความสูงก็ประมาณ1 เมตรนะฮะความสูงจากพื้นดินลงมาถึงขอบข้างบนนะประมาณ1 เมตรนะครับ ครับส่วนช่องว่างที่เราเว้นเอาไว้นะฮะสำหรับ เอาขี้เถ้าออกนะฮะหรือให้อากาศมันเข้านะฮะเราก็ตัดไม้ไผ่เมื่อกี้เราสานไปรอบๆแล้วฮะเราตัดไม้ไผ่ออกฮะเราใช้เลื่อยตัดไม้ไผ่ออกทั้งสองข้างเลยฮะเพราะตอนแรกเราจะสานไปก่อนมันจะง่ายฮะ แล้วเราก็ตัดแล้วก็ใช้ไม้ไผ่ที่เหลือดัดตามโค้งฮะ เนี่ยฮะเราก็ดัดตามโค้งแล้วก็มาใช้เชือกฟางผูกครับ ทำโค้ง ให้อากาศมันเข้าสองทางและกวาดขี้เถ้า พอนึกภาพออกไหมฮะเนี่ยเดี๋ยวตอนที่เราก่อนะอิฐตรงนี้เราจะ ปิดหมดเลยนะฮะ แล้วก็เราจะใช้ดินปิดหมดเลยฮะ ส่วนไม้ไผ่ที่เหลือเราค่อยตัดออกนะฮะสำหรับเสานะที่เหลือที่โผล่มานะฮะเดี๋ยวเราค่อยตัดออกครับ ครับเรามาดูวิธีการผสมดินกันเลยฮะ ประการแรกเราใส่น้ำลงไปก่อนนะฮะใส่น้ำลงไปก่อนมันจะง่ายในการเหยียบนะฮะ ใส่น้ำลงไปก่อนแล้วก็ใช้ดินนะดินที่เราใช้จะ ถ้าจะให้ดีนะฮะจะเป็นดินร่วนปนทรายนะฮะมันจะดีมากเลยนะฮะเพราะมันจะง่ายในการเหยียบนะครับแล้วก็มันจับตัวดีตอนที่เราผสมแกลบลงไปฮะ ดินเราใช้20 ปุ้งกี่นะครับต่อ1กระบะที่ผสมปูนนะเนี่ยฮะ20 ปุ้งกี่ครับ ปกติถ้าจะให้ดีนะแช่น้ำประมาณ 3-4 ชั่วโมงนะฮะแต่เรามีแรงงานเยอะฮะนักศึกษามีแรงงานหลายคนนะเราเหยียบเลยฮะ ใส่เสร็จผสมน้ำเสร็จแล้วก็ใส่ดินเสร็จก็เหยียบเลยครับ เหยียบให้มันเละเป็นขี้โคลนเลยฮะพอเหยียบเละเป็นขี้โคลนเสร็จเราก็ใช้ แกบผสมลงไปฮะ ผสมแกบลงไปก่อนฮะแล้วแกบประมาณครึ่งสอบนะต่อหนึ่งกระบะฮะ ใส่ผสมแกบลงไปครับแล้วเราเหยียบย่ำให้มันเข้ากันฮะแล้วเราก็ใช้ฟางนะ ฟางนี่เราจะใช้เป็นก้อนๆปั้นมาเป็นก้อนๆเลยฮะแล้วก็มันขยับไม่เข้ากับขี้โคลนนะกับดินที่เราเหยียบเมื่อกี้ตอนนี้มันก็เริ่มใช้งานได้แล้วฮะ
นะนะ
เราต้องวิธีการที่เราใช้ ฟางนี่ต้องให้เป็น เละเป็นดินหมดเลยนะฮะอย่าให้เห็นเป็นเนื้อฟางอยู่ฮะต้องให้เป็นดินหมดเลยฮะต้องให้ดินมาผสมกับฟาง หมดเลยฮะแล้วเราก็มา โปะฮะโปะตรงที่ไม้ไผ่ครับ ไม้ไผ่ที่เราทำเอาไว้ฮะโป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 ะชั้นแรกไปก่อนนะเอามาแฝนตรงที่ไม้ไผ่ฮะ พอรอบเสร็จฮะ ครับเราใช้ดินผสมกับฟางฮะรอบแรก ไปก่อนชั้นแรกไปก่อนนะขึ้นในรอบเตาเลยฮะขึ้นในรอบเตาเลยฮะ พอขึ้นรอบเตาเสร็จแล้วนะฮะ โปะรอบแรกเสร็จแล้วนะครับเราใช้รอบที่สองเราจะใช้สูตรเดิมนะฮะดินสูตรเดิมฟางสูตรเดิมแล้วโปะข้างในฮะ โปะจากข้างในแล้วก็โปะจากข้างนอกฮะ เท่ากับ3ชั้นนะชั้นแรก แกนกลางนะฮะชั้นที่สองก็ด้านใน ชั้นที่สามก็ด้านนอกเราโปะมา3ชั้นอย่างนั้นนะฮะ ครับรอบแรกผ่านไปฮะความหนาของเตาก็ได้ประมาณ10 เซนนะ10 เซนกว่าๆฮะ ครับตากแดดทิ้งไว้ฮะ ประมาณ 6-7 วันนะฮะให้มันแห้งประมาณหมาดนะฮะแล้วเรามาผสมดินสูตรเดิมใช้ฟางเหมือนเดิมฮะ รอบที่2ครับโปะฮะ โปะรอบข้างนอกอีกชั้นหนึ่งนะฮะข้างนอกหนาโปะไปเรื่อยๆก็หนาประมาณ5 เซนนะครับข้างในก็อีกชั้นหนึ่งฮะหนาประมาณ5 เซนนะสองข้างมารวมกันก็เป็น10 เซนแกนกลางชุดแรกก็เป็น10 เซนอยู่แล้วเป็นความหนาก็เป็น20 เซนนะฮะ เผาแรงแค่ไหน ไม่ต้องกลัวนะครับว่าเตาจะพังนะเพราะว่าความหนาของเตาก็20 เซนนะเรายิ่งใช้มันยิ่งทนนะเพราะโดนเผาไฟอยู่ตลอดตลอดตลอด ดินมันจะทนนะไม่ต้องกลัวฮะสูตรนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนนะเพื่อนๆนำไปใช้กันได้นะครับครับมาดูเตาของผมกันบ้างนะฮะ เปิดเตาทิ้งเอาไว้หลายวันนะฝนตกหนักหนักมากเลยฮะประมาณอาทิตย์หนึ่งนะฮะตกหนักมากเลยเนี่ยมันก็เลยพังไปว้าวไปนิดนึงนะโดนฝนหนักครับผมก็เลยต้องมาซ่อมนะปกติเราต้องมีหลังคาให้นะต้องมีหลังคาแต่ผมยังไม่ได้ทำหลังคาก็เลยพอฝนหนักมันก็หลายหลายวันเข้าหลายวันเข้าครับ ดินมันก็พังชะชะลงมาตอนนี้ เริ่มลงตัวแล้วฮะผมเริ่มซ่อมลงตัวแล้วครับเนี่ยครับดินสูตรผสมก็มันเป็นอย่างนี้ฮะ นะครับ เราก็ซ่อม อันนี้ที่ผมใช้อยู่นะฮะเนี่ยครับวันก่อนน้องๆนักศึกษามาเห็นก็ตัวนี้แหละครับ ใช้อยู่ปกติครับ แต่ดินมันน้ำมันชะตรงนี้ลงมาก็เลยร่วงลงมานิดนึงมุมนึงนะฮะเราก็มาซ่อมใหม่ครับนี่ครับเราเก็บรายละเอียดไปเรื่อยๆปกติถ้าอยู่ในร่มสบายแล้ว ใช้ได้นานเลยครับ ไม่ต้องกลัวไม่ผิดหวังครับสูตรนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนฮะ พื้นที่บ้านผมอยู่ในเขตอบตฮะไม่มีรถเก็บขยะฮะซึ่งชาวบ้านบริหารจัดการกันเองนะครับเรื่องขยะครับบ้างเราเอาไปแอบทิ้งในเขตเทศบาลบ้างฮะบ้างทิ้งข้างถนนบ้างเผาข้างถนนบ้างฮะซึ่งช่วงนี้เรื่องฤดูฝนไม่สามารถจะเผาได้ฮะ ครับส่วนตัวผมเองนะฮะอยากให้มีเตาเผาแบบนี้ฮะทุกหมู่บ้านเลยฮะ4-5 ครัวเรือนมีสักเตาฮะรวมกันนะในญาติพี่ๆน้องๆฮะ4-5 ครัวเรือนเราทำไว้สักเตาฮะ เรื่องของโลกสวยต้องกราบขออภัยนะครับหากจะมองว่ามีควันออกมาเป็นมลพิษฮะ ผมคิดว่าทิ้งขยะข้างทางหรือเผาขยะข้างถนน หรือทิ้งในพื้นที่ของคนอื่นน่าจะมีมลพิษมากกว่านี้เยอะเลยครับ มลพิษในใจฮะ ส่วนขยะที่เอามาเผาเนี่ยเราต้องแยกก่อนนะครับที่บ้านผมเป็นร้านค้าด้านหน้าก็มีถังขยะอยู่3ลูกนะฮะขยะเปียกขยะแห้งขยะรีไซเคิลนะเราจะแยกก่อนนะ หลังบ้านเขามีนะครับผมหลังบ้านจะมี3ถังนะถังขยะ ขยะเปียกขยะแห้งขยะรีไซเคิลนะเราแยกไว้เลยนะฮะแล้วก็ คลิปก่อนหน้านี้นะฮะเพื่อนๆสนใจเรื่องการแยกขยะเรื่องการประโยชน์ของขยะไปดูได้นะฮะผมทำเอาไว้คลิปเกี่ยวกับปุ๋ยหมักคอนโดจากเศษขยะนะครับไปหาชมกันได้นะครับ ช่อง เอพีช็อป พัทลุงนะฮะ ครับเตาเผาของผมนะจุดมาจากด้านบนนะฮะ เราจุดมาจากด้านบนนะฮะไม่ต้องมานั่งรอไม่ต้องมานั่งเฝ้าไม่ต้องมาทยอยใส่ขยะ ใส่รอบเดียวนะถัง200 ลิตรใส่รอบเดียว จุดทีเดียวก็เสร็จเลยนะฮะเราไปทำงานอย่างอื่นได้เลยนะฮะไม่ต้องมารออยู่นะครับระบบของมันจะทำงานเองนะคือแรกๆมันจะขึ้นฟันนิดหน่อยนะขึ้นฟันเล็กน้อยนะฮะพอหลังจากนี้พอเปลวไฟติดเต็มที่นะครับ ไฟแรงเต็มที่นะฮะคาร์บอนจะลดลงนะฮะฟันจะน้อยลงนะฮะ และมันจะเผาไหม้แรงขึ้นนะฮะแพมเพิร์สนี่ก็กินหมดนะไม่ต้องกลัวครับขวดแก้วบางครั้งละลายเลยนะฮะผมบอกให้นะฮะ สูตรนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ เนี่ยครับเรามาดูฮะหมดเลยนะฮะเผาไหม้หมดเลยครับจะไม่เหลือซากเลยนะฮะเพราะขยะเราแยกมาเรียบร้อยแล้วฮะนี่ช่องทางอากาศเข้าและฝั่งนี้ขี้เถ้าออกมันมีสองช่องทางฮะเราก็กวาดขี้เถ้าออกด้านนี้เลยฮะ นะครับ เราจะกวาดขี้เถ้าออกด้านนี้เลย โอเคครับหวังว่าคลิปนี้คงจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆบ้างนะฮะที่เรามีปัญหาเรื่องขยะนะครับมีหลายชุมชนนะที่มีปัญหาเรื่องขยะครับ เราเอาไปปรับใช้ได้นะฮะเราไม่ต้องรอหวังพึ่งรัฐบาลนะฮะเพราะว่าภาระของรัฐบาลมันมีเยอะนะฮะเราพึ่งตนเองดีกว่านะครับเพราะว่ามันไม่ยุ่งยากอะไรขึ้นอยู่ที่ตัวเราเองนะครับเราต้องรู้จักรับผิดชอบต่อสังคมนะฮะ เพราะว่างบประมาณของภาครัฐมันมีน้อยนะฮะเขาไปส่งเสริมทางอื่นมากกว่าดีกว่าฮะเพราะว่าเรื่องอย่างนี้เราสามารถพึ่งตนเองได้นะฮะไม่ต้องรอนะฮะไม่ต้องรอความหวังจากคนอื่นนะฮะ ครับเริ่มต้นที่ตัวเราเองวันนี้นะฮะดีกว่ามานั่งโทษคนอื่นนะฮะโอเคครับคลิปนี้ผมก็มีมาฝากแค่นี้นะฮะ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับอย่าลืมนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะฮะขอบคุณมากครับผมครับสวัสดีครับ